หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็มาพบกันที่
ที่
สาขาสองนะคะ
สัก
สาขาสองตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่
บ้านสีชวา
รู้ไหม
ใช่ไหมอำเภอ
ถูกต้อง
เราไปมาจังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ
นะ
เยื้องๆอบตพไทยลินนะคะ ร้านชื่อร้านว่าอะไรน้องมดรู้ไหม
ตี้มีตังแท็กเตอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาขาสองแต่ว่าอยู่ในเครือของ ที เอ Tractor เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่วันนี้ก็อ่าเราก็จะพากันมาดูเหมือนเดิมว่าที่สาขาสองตอนนี้เรายังเหลือสินค้าตัวไหนบ้างนะคะรับรองว่าวันนี้ถูกและลดกระหน่ำจริงๆ
ได้เลย
เชิญค่ะ อันนี้เป็นรถไถแชมป์สี่สิบแปดแรง
แถมสี่สิบแปดแรง
ใช่ค่ะ ตัวนี้เราให้เทเลอร์ด้วย
เอาตัวนี้คือแถมไปเลย
ใช่ค่ะแถมไปเลย
ว้ายไม่ใช่แค่เทเลอร์ก็คุ้มแล้วเหรอเจ๊
ใช่ใช่
ไอ้ยางสวยยางใหม่
ตัวนี้ตัวนี้จากราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
ใช่ค่ะ
มีมีอะไรแถมไปบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถ ตัวรถแล้วก็เทเลอร์
ตัวรถ มีรถกับเทเลอร์แถมไปให้ก็คือในสภาพนี้ชุดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุดนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน
ใช
นะคะวันนี้เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษ
่ ใช่
สำหรับลูกค้าปลายปลายเดือน
ใช่ใช่ใช่คันนี้น้องมดคิดว่าอยากได้เท่าไหร่
มันแถมเทรลเลอร์ไปด้วยอ่ะพี่
เทเลอร์สวยมากเลย
เทรลเลอร์สวยมากตัวรถก็สวยยางยังใหม่อยู่เลย
ใช่ใช่ค่ะ
หนูอ่ะงี้หนูขอต่อมาเยอะและหลายคันละคันนี้หนูขอจะขอหรือให้เจ๊ลดให้ดีนะอันนี้เจ๊อยากลดให้หนูเท่าไหร่ดีกว่า
เอาอย่างนี้คันนี้ต้นทุนมันมาสูง เจ๊ขอลดหมื่นหนึ่ง
นะคะ ขอหมื่นหนึ่งเมื่อกี้บอกหนูว่าเก้าหมื่นเก้า
ใช่ใช่ขอลดหมื่น
ลดไปหมื่นหนึ่งก็เหลือแปดหมื่นเก้า
ใช่ค่ะ
อ๋อแถมเทรลเลอร์ด้วยนะ
แต่ แถมเทเลอร์ด้วยค่ะ แต่ราคานี้ขอไม่รวมส่งเนาะ
อ๋อไม่มีรวมส่งใช่ไหมคะ
ใช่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 ค่ะ
โอเคได้เลยในราคาจากเก้าหมื่นเก้ายังไงก็ถือว่าลดให้
แต่ว่าเดี๋ยวราคานี้เจ๊แถมเต็นท์ให้อีกสองหลัง
ว้าว
แถมเต็นท์ให้อีกสองหลังเผื่อเผื่อพากันไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เอารถออกไปทอยข้าวทอยอะไรออกมา
ไม่มีเต็นท์นอน
แล้วก็มีเต็นท์แถมเต็นท์ให้อีกสองหลังนะคะ
เหลือเท่าไหร่ครับคันนี้
ตอนนี้เหลือเหลือแปดหมื่นเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้า
ใช่
ใช่ค่ะ
โปรช่วงปลายเดือนสิงหาคม
ค่ะ ใช่
เจ๊ครับน้องมดเป็นใครครับผม
น้องมด น้องมดเป็นใครเอ่ยถ้าถ้าอ่าถ้าท่านใดที่ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆ จะรู้ว่าน้องมดคือใคร
น้องมดคือใครเอ่ย
น้องมด
ใช่
ทำไมต่อราคาได้เยอะมาก
อืมอันนี้เขาเป็นขวัญใจ เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายคลิปกัน ว่าน้องมดคือใครนะคะ โอเคค่ะ เอาคันนี้
มาคันนี้ต่อ
อันนี้เป็น ยู เอ็ม Titan
ยู เอ็ม Titan
ตัวนี้ ยู เอ็ม ตัวนี้สี่ห้าสี่ ตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอุปกรณ์จะมีด้านหน้าขาหลัง แล้วก็มีสาลี่ตัวนี้
หันหน้าสันหลัง
เนี่ยค่ะแถมสาลี่ตัวนี้ให้ด้วย
แถมสาลีให้อีก
ใช่ รถจะไม่ได้ล้างทำความสะอาด
แล้วก่อนส่งลูกค้าเราต้องเก็บ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกรอบ
โอ้ยเหลือ
มาแล้วค่ะ ด้านหน้าของน้อง
ใช่
มีอะไรบ้างนะคะ มีด้านหน้า
มีด้านหน้ามีผานหลัง
ด้านหน้าฟันหลังแล้วก็สาลี่
แล้วก็
มีของแถมสามรายการนะคะ ตัวนี้เป็นจะเป็นด้านหน้าผ่านหลังแล้วก็สาลี่ลากพ่วงค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จากราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ลดให้เลยได้ไหมโดยที่หนูไม่ต้องต่อ
อ่าตัวนี้เจ๊ขอราคาขอเป็นเก้าหมื่นเก้า
เก้าพันเก้า
ใช่เก้าหมื่นเก้าส่งฟรีสามร้อยโล
อ่าเก้าพันเก้าแถมแถมส่งฟรีมีของแถมห้ารายการให้ด้วยไหมคะ
ตัวนี้แถมเต็นท์อีกสองหลัง
แถมเต็นท์ที่สองหลัง ยู เอ็ม ไททันสี่ห้าสี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านหน้าพันหลังพร้อมสาลี่แล้วก็เต็นท์อีกสองหลังนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ส่งฟรี
จบ ส่งฟรีจบที่ราคา
สามร้อยโล สามร้อยโล
นี่เป็น รถไถคูโบต้า
ตัวนี้จะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อตัวเล็กกว่า
ใช่ค่ะเป็นตัวใหญ่ รถสวยพร้อมใช้เลย ตัวนี้เราจะให้อุปกรณ์ด้านหน้ากับผานหลัง
นี่คือประสิทธิภาพการทำงานของน้องคูโบต้าของเรานะคะ
อะไรนะคะ
นี่คือประสิทธิภาพการทำงานของคูโบต้าของเราคันนี้ค่ะ
เครื่องเกียร์ดี
แล้วเราจะคุยเสียงดังแข่งกับรถทำไม
อ่าตัวนี้เฮียตั้งราคาไว้สองแสนเก้าหมื่นเก้าอุปกรณ์มีด้านหน้าผ่านหลัง ส่งฟรีสามร้อยโลของแถมอีกห้าชิ้นค่ะ
ของแถมห้ารายการส่งฟรีด้วย อยู่ที่สองแสนเก้าหมื่น
ใช่ แต่สองแสนเก้าหมื่นเก้า
สองแสนเก้า
แต่วันนี้
ลดเถอะ
เราจะขายราคานี้
เออ ในในลูกค้าก็ให้ก็ให้หนูมาต่อแล้วก็ต้องลดราคาให้เลย
ดีไหม ใช่ไหม เอาอย่างนี้น้องมดน้องมดจะได้อยากได้ราคาเท่าไหร่ถ้าในใจ
หนู
เอฟ ซี
ถ้าในใจ เอฟ ซี หนูจะขอ
เพราะว่าสโลแกนเฮียมีอยู่ว่า ของดีราคาถูกมีได้มีที่นี่
ของดีราคาถูก
ใช่
สองเก้าเนาะหนูจะไปขอคนละครึ่งทางกับเจดีกว่าไป
ใช่
หนูขอเจสัก สองห้าได้ไหม
สองห้าหรอ ลดลดสี่ ลดสี่หมื่นเก้า ให้ลดราคาสี่หมื่นเก้าเลยใช่ไหม
ใช่ได้ไหมคะ
ใช่ไหม
ขอเลยขอเนี่ยยังไงเจ๊ก็สวยอยู่แล้วนี
โอ่เคค่ะ ก็ราคานี้น้องมดต่ออยู่ที่ราคาสองแสนห้าหมื่น ก็ โอเคลดไป
รถไปนี่
สองแสนห้าหมื่นจากสองแสนเก้าหมื่นเก้า
เจ๊คนสวย ทั้งสวยทั้งใจดี
ส่งฟรีสามร้อยโลเหมือนเดิม
เหลือสองแสน
อ่า
แล้วก็ของแถมห้ารายการ
ห้าหมื่น
อะไรกัน
เหมือนเดิม
ครับผม
สองแสนห้าหมื่น บาท ถูกใจหรือยังคะพอใจหรือยัง
คูโบต้าอะไรนะคะคูโบต้า L
เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์
คูโบต้า M
เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์
หกศูนย์สี่ศูนย์
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่สองแสนห้า
ราคา สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนเก้าวันนี้ไม่ขายเจ๊ใจดีและเขาสวยมาก
ใช่
เหลือสองแสนห้าส่งฟรีสามร้อยกิโลแล้วก็ของแถมอีกห้ารายการ
ใช่ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ปรึกษาเฮียเลยนะ
จัดไป จัดไปไม่ต้องปรึกษาแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ปรึกษาเฮียเลยนะ
เจ๊สวยขนาดนี้เพื่อ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี
ไม่ใช่หรอกอยู่สาขาหนึ่งเห็นเฮียลดกระหน่ำก็ลดตาม
เออเขาคิงมาเราคิงต่อ
ถือถือว่าตอบแทนตอบแทนคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่อง
นะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็น สี่สิบห้า ดี ไอ ค่ะ
แอล สี่ ห้า ดี ไอ
ห้า ดี ไอ ตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าผ่านหลัง ตัวนี้มีเร่งเลยนะคะ
นี่เป็นคูโบต้า ดี ไอ
สีเดิมๆเลยแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้สีสดๆสวยๆเหมือนออกจากศูนย์คูโบต้า
ห้าสี่ห้าดีไอ แดงเหรอ
เราก็ทำสีให้พร้อม
อ๋อ
นะคะ เดี๋ยวมาคุยกันในส่วนของเรื่องการทำสีถ้าลูกค้าสนใจ ค่ะ ตัวนี้จากราคา
เปิดราคาค่ะ
สี่ห้า ดี ไอ ตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ใช่
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
มีดันหน้าผาหลังพร้อมเล่ม
ผ่านหลัง ใช่ค่ะ มีด้านหน้าผ่านหลังพร้อมเล่มทะเบียนแล้วก็ส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการเหมือนเดิม
พร้อมแถมห้ารายการ
ที่ถามทวนนี้ก็คือกำลังจะคิดคิดกำลังคิดใช่ไหมคะว่า
ก็ลูกลูกค้าให้หนูมาใช่
จะจะลดเท่าไหร่ จะต่ออีกเท่าไหร่
รู้สึก รู้สึกว่ามื้อนี้เจสิเหงื่อแตกเจ๊กับเฮียเหงื่อแตกไปแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> รู้สึกว่าเฮียไม่ออกมาเจอหนูเลยนะ
ไม่ เฮียหนักจากสาขาหนึ่งเมื่อกี้ เฮียหนักจากสาขาหนึ่ง
เฮียไม่ออกมาเจอหนูเลยนะเฮียบอกว่า
ก็เลยก็จะส่งเจ๊ไป ส่งเจ๊มา มารีวิว พอดีเฮียเฮียติดลูกค้าด้วยติดสายโทรศัพท์นะคะตัวนี้จากราคา
อ่า
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์มีด้านหน้าผ่านหลังรถอ่า
แล้วก็
ด้านหน้าผ่านหลัง
ดันหน้าพาหลังส่งฟรีของแถมห้ารายการ
แล้วก็ ส่งฟรี ใช่ ตัวนี้อยากได้เท่าไหร่อีกคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี อยากได้เท่าไหร่ เอฟ ซี อยากได้เท่าไหร่ ลดเท่าไหร่ดี ส่งฟรีด้วยของแถมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มีผ่านหน้า ผ่านหลัง
ใช่
ขอหนึ่งหกเก้า
เก้าตอนแรกใจเจ๊คิดว่าเจ๊อยากอยากขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ก็ไม่เป็นไร
อ่ะฮะ
น้อง น้องขอก็ให้น้องไป
ก็ไหนๆคันอื่นก็
ก็ลดมาแล้วสี่ห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าอ่ะ ขอขั้นต่ำคือสอง
รู้ รู้สึกเหงื่อออกมากเลยวันนี้ วันนี้เหงื่อเยอะมากเลยผู้จัดการ
ผู้ผู้จัดการขาแอดมินแอดมินเจด้วย
แอดมิดโอเคค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
แสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ส่งฟรีสามร้อยโล
ใช่ค่ะ
ของแถมห้ารายการเหมือนเดิม
ของแถมห้ารายการ
โอเค
E สองศูนย์สี่ ว้าวเครื่องปิดสตาร์ทติดง่ายด้วย
ใช่ มิโมโต้ตัวนี้เป็น มีอุปกรณ์คือสักฐานสามเนาะตรงนี้เนาะมันมีฐานสามให้ ตัวนี้จากราคาอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน
มีขานสามมีของแถมให้หนึ่งชิ้น
ได้ แต่ตัวนี้ไม่รวมส่ง
ตัวนี้เราก็จะบอกเลยว่าถ้าราคาสินค้าภายในร้านของเราไม่ถึงแสนเราจะไม่รวมส่งให้
ใช่ค่ะ
ต้องเกริ่นกับลูกค้าอย่างนี้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้จากสี่หมื่นห้าพันบาท มี ขาหลังให้พอ
อันนี้ต้องบอกว่าขายตามสภาพไหมคะเจ๊
ตามสภาพค่ะตัวตัวตัวนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอ่าเดี๋ยวทำยางให้ใหม่ ตอนนี้น่าจะยางรั่วยางรั่ว
อ๋อ
ยังยังไม่ได้ปะ
ตามสภาพ
ยังไม่ได้ปะให้
อันนี้คือเรารีวิวตามสภาพจริง
ใช่ใช่ค่ะ
เดิมๆทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งสี
ใช่ใช่ แล้วก็แม้กระทั่งในส่วนของลูกค้าที่ว่ามาดูรถแล้วก็อยากให้เพิ่มเติมตรงไหนหรืออยากให้ทำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ อยากให้ทำสีอยากอ่าให้ทำเครื่อง อยากให้ฟรีเครื่อง อยากให้เปลี่ยนอะไรทุกอย่างก็สามารถคุยกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราคุยกันได้ ถ้าถ้าลูกค้า
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้จากสี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพันบาท แล้วก็ไม่ได้รวมส่งเนาะของแถมห้ารายการไม่มีให้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นสองเพลา ตัวนี้เป็นสองเพลา ใช่ค่ะ สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมคะ
ขออนุญาตติดนิดนึงค่ะ ที่ยางมันแตกอะลดให้หนู
อ่ะโอเค
ลดให้หนูเถอะที่ยางมันแตก
แต่ว่าแต่ว่าเราเราเราก็จะทำให้อยู่เราก็จะปะให้อยู่
ก่อนส่งเราจะเก็บให้ลูกค้าค่ะ แต่ตอนนี้คือมันมีตำหนิตรงที่ยางแตก
อ๋อ อ่ะได้ได้ได้
อ่ะ หนูจะขอเจ๊ลดเลย
เช่นเปียก วันนี้รู้สึกว่าร้อนผิดปกติมากเลย ฮะเอาเท่าไหร่อีกคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี อยากได้เท่าไหร่เอ่ย
เอาเท่าไหร่ดี
ให้เท่าไหร่ ต้องถามเจ๊เลยดีกว่า ลดให้หนูสุดๆได้เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอจากสี่หมื่นห้า
ใช่ค่ะ
เอาไปสองหมื่นเก้าค่ะ
เฮ้ย ราคาไม่ถึงสาม
ไม่ถึงสามค่ะ ให้ลูกค้าไปเลย
สองหมื่นเก้า
ใช่ค่ะสองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าค่ะ นี่เลย
ใช่
ยังหมดโต๊ะ
ดีซีหกศูนย์
อันนี้เครื่องดีรถรอประกอบ อันนี้ อันนี้ลองแค่เครื่องให้ดู
ใช่ค่ะใช่ นี่ใช่ตัวที่มีเล็บไหม อ๋อ เพราะว่าถอด อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้จะเปิดราคาอย่างอย่าง
ให้ชมก่อนหรือเปล่า
อันนี้เอาให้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 ฟังเสียงเครื่องก่อน
ให้ฟังเสียงเครื่องก่อน เสียงเครื่องนุ่มมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ เฮียจะติดตุ้ม
อ๋อ
เห็นแอดมินบอกว่าเฮียจะติดตุ้ม
ภาภาษาทางการเขาเรียกอะไรนะ รถเกี่ยวนวดข้าวไหม
รถเกี่ยวนวดข้าว
อ่า
ดี ซี หกสิบ
แต่แถวบ้านเขากะรถเกี่ยวเข่า
รถเกี่ยวเขาใช่ค่ะ นี่สีทองถอดอาคาร ถอดหาทอง อ๋อ
สั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะคะ เสร็จทันอ่าฤดูเก็บเกี่ยวใช่
ได้ค่ะ ทันฤดูกาลใช่ใช่ใช่ทันฤดูกาลเก็บแน่นอน
ตอนนี้เราจะ เครื่องติดแล้ว เดี๋ยวเราไปรอประกอบ แล้วก็ทำเป็นอุ้ม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รถแบบเยอะมากเลย
ตัวนี้จากหนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้า เพราะว่าเราติดอุ้มเราทำสีเราเช็คเครื่องคือทุกอย่างเราลงหน้างานแล้วพร้อมใช้เลย ค่ะ คันนี้จากหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าติดอุ้มพร้อมเครื่องดีเช็ครายละ
พร้อมทำสีพร้อมเช็คทุกอย่างให้
ใช่เอาเอาไปลงนาพร้อมใช้เลย
ลูกอ่ะ ลูกค้าจองวันนี้เลย
ตอนวันนี้เลย
ลดให้เท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถ้วน
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ลดไปตั้งสี่หมื่นห้าเลยนะเจ๊
ใช่ค่ะ ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยโลเหมือนเดิม
ของแถมอีกห้ารายการ
แล้วของแถมห้ารายการ ค่ะ
เช็ดเหงื่อค่ะ เช็ดเหงื่อ <laughs> เช็ดเหงื่อ
นี่นี่นี่คือคือลดให้แบบโดยที่น้องมดไม่ต้องต่อละ
ใช่ <laughs> พอเจ๊รู้ว่ายังไงเธอก็ต้องต่อฉันอยู่แล้ว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์
คันนี้เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ใช่ไหมโอเคค่ะ
ตัวนี้ของแถมมีอะไรบ้างคะเจ๊
ตัวนี้ของแถมมีเป็น ด้านหน้าผ่านสามค่ะคันนี้มีเล่มทะเบียนด้วย
อันหน้าผ่านสามมีเล่ม อันนี้ฟิตเครื่องใหม่แล้วก็ทำสีใหม่สวยๆกันไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะเราเหลือใส่สติ๊กเกอร์กับใส่หลังคา
อ่า
ตัวนี้ฟิตเครื่องใหม่ทำสีใหม่ เก็บรายละเอียดพร้อมใช้
พร้อมส่งด้วยตัวนี้
พร้อมส่งใช่ส่งฟรีสามร้อยโล
อ่าของแถมอีกห้ารายการ
ของแถมห้ารายการเหมือนเดิม ตัวนี้เฮียเปิดราคาอยู่ที่สามแสนสามหมื่นบาท
สามแสนสามหมื่น
ใช่ค่ะ
แม่ ไหนๆก็ช่วยลูกค้าลดอ่า ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ปลายปีเดือนอ่าปลายเดือนนี้
ซับเหงื่อ
คันนี้ช่วยอีกก่อน
ซับเหงื่อ
ช่วยคันนี้อีกหน่อยน้ำนิว <laughs> ล่าสุดน้ำนิวแล้วหนึ่ง เจบอกว่าเดือนหน้ามดไม่ต้องมาแล้วนะ ไม่ได้ เอฟ ซี ลูกค้าเรียกร้องมา หนูก็ต้องมาตามที่ เอฟ ซี เรียกร้อง ไหนๆก็ช่วยมาทุกคันแล้วเจ๊ก็ช่วยอีกคันหนึ่งไปเลย
ช่วยอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคาสามแสนสามหมื่นบาทมีด้านหน้าค่ะค่ะ
อันหน้าผาหลัง
เล่มทะเบียนพร้อม
นี่เล่มทะเบียนเลย
ส่งฟรีสามร้อยโล
วิแต่บอกเลยว่ายางสวยมาก
ของแถมห้ารายการ
ก็ไหนๆก็ลดมาทุกคันละ
ใช่ไหมคะ
ถ้าคันนี้ก็ลดอีกเลย
อ่ะว่ามาเอาให้มันสุดๆไปเลยซะเท่าไหร่ดีคะ
อ่า ให้หนูเท่าไหร่ต้องถามว่างี้เจ๊เจ๊ปัดเหงื่อได้เท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวนะ เอาคันนี้ลดไปหกหมื่นบาท
นี่เกทับเฮียไปแล้วหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือสองแสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนค่ะ
นี่
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ของแถมก็มีเหมือนเดิม
ส่งฟรีสามร้อยกิโลค่ะแล้วก็ของแถมอีกห้ารายการ
ใช่ค่ะ จากแสนสามเหลือสองแสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น
ตอนนี้รอสติกเกอร์รอหลังคาเนาะ ค่ะ
บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก
รถ รถฟิตเครื่องเรียบร้อยทำทุกอย่างพร้อมใช้ค่ะ
อืม
บอกแล้วค่ะว่าวันนี้วันนี้ไม่ธรรมดาวันนี้พิเศษกว่าทุกๆวันที่เรารีวิว่มาทุกรอบที่เรารีวิวมาเนาะ
ใช
ครับผม
เพื่อเอาใจเกษตรกรแล้วก็เอาใจ เอฟ ซี ที่ติดตามเรามา รถจิ๊บยังอยู่ค่ะ
ว้าว
น้องมดอยากขึ้นไปนั่งข้างๆดูไหม
ข้างๆเลยเหรอ
โอ้
หนูว่าหนูไม่ขึ้นดีกว่า
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหนูจะฟูใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวหนูว่าหนูไม่ขึ้นดีกว่า
รถจิ๊บคันนี้จากราคา หกหมื่นบาท เครื่องดีเกียร์ดี
มันสามารถแบบไปไร่ไปนาแบบนี่ได้เลยสะดวกเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ได้ได้ ใช่ค่ะสะดวกมาก
กระบะหลังขนของได้เยอะๆเลยค่ะ
ใช่ยิ่งยิ่งอ่าเอาไปลงเกี่ยวข้าว
อ่า
เราสามารถขี่ข้าม
ข้ามคำแพ
ข้ามคันแทนา
ข้ามมิ่งนา
อะไร ข้ามอะไรนะ
เที่ยวบ้านเฮาก็เอิ้นคันแท่หน้า
แมน
ภาษาไทยบิ้งนาไหม
โอ้ภาษาไทยถ้าเจ๊พูดเจ๊ก็ต้องบอกว่ามันข้ามวิ่งนาใช่ไหมคะ
<laughs>
สวยเลย
เหลือเท่าไหร่นะครับเจตัวไหน
ตัวนี้โอ้เจ๊ยังไม่บอกราคาใช่ไหมตัวนี้ไม่ไม่ไม่ให้น้องต่อละเดี๋ยวจะใจหายใจความตัวนี้จากราคา
หกหมื่น
หกหมื่นบาท
เจ๊ใจดีวันนี้เจ๊ใจดี
แต่เดี๋ยว ถ้าไม่ให้ต่อก็จะดูใจดำเกินไปอ่ะไหนๆก็ต่อตั้งแต่คันแรกละ
<laughs>
อ่ะลองให้ราคามาดูค่ะว่าจะจะให้ได้เท่าไหร่อีกคันนี้
แล้วมันสวยนะมันใช้งานได้จริงด้วย คัสซีสวยๆ
อ่ะ เสนอมาเลยว่า
หนู
เอฟซี อยากได้เท่าไหร่
อ่ะหนูเห็นใจเจ๊คันนี้หนูเห็นใจเจ๊
อ่าเขาเห็นใจเขาใช้คำว่าเขาใช้คำว่าเห็นใจ
<laughs> หนูเห็นใจเจ๊ <laughs> เนี่ยคันนี้หนูเห็นใจเจ๊หนูขอลดหมื่นเดียวพอ
ค่ะโอเค โอเคค่ะงั้นก็จากราคาหกหมื่นบาทเหลือที่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเห็นใจ
เออคันนี้เห็นใจเจ๊
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
<laughs> รู้สึกจะปาดเหงื่อไปหลายคันละ
ปัดเกินหลายรอบเบรกอัพหลุดหมดแล้วค่ะมาเดี๋ยวเรามาดู ดี ซี หกสิบ กัน คันนี้พร้อมใช้ค่ะ
นี้เป็นคูโบต้า ดี ซี หกศูนย์
ใช่ค่ะ ดี ซี หกศูนย์
เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่บอกว่า กับการเก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
รอบปีนี้เลยฤดูกาลนี้
ตัวนี้จากราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
หนูไม่ต่อได้ไหมเจ๊อยากลดให้ลูกค้าไหมคันนี้หนูจะไม่ต่อเจ๊อยากให้ลดลดให้ลูกค้าเองเลย
ใช่ไหม โอเคงั้นก็ราคานี้ก็จากราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทลดให้เหลือแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่าคัน
แปดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ
คันนี้เจ๊ใจดีหนูไม่ต่อนะ
ใช่ แปดหมื่นเก้าพันบาทอ่า แถมเต็นท์ให้สองหลัง เอาไว้ไปนอนกลาง
ใช่
นอนเกี่ยวข้าวค่ะ
ครับ
นี่ ช่วงล่างดีๆแน่นๆนะคะ แท็กยังใหม่ยังสภาพดีทุกอย่างนะคะพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะรถเอาไปพร้อมใช้เลยค่ะ
อ่า พร้อมใช้ได้เลยในฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวในปีนี้
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ของหอม
ตัวนี้ไม่มีส่งฟรีนะคะ
ใช่ค่ะคันนี้ไม่มีส่งฟรี
ไม่มีส่งฟรีไม่มีของแถมห้ารายการให้นะคะ
ใช่
เพราะว่าเจ๊ลดให้จากแสน
แสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ๊ลดให้เหลือแปดหมื่นเก้าเท่านั้นค่ะ
เอาให้แบบราคาสบายๆเลย
ใช่
สบายกระเป๋าเลยค่ะ
คันนี้ต้องบอกว่าเจ๊ใจดีหนูไม่ขอต่อแต่เจ๊ลดให้เอง
แต่ลูกอ่าคันไหนที่ไม่มีส่งก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่า
อืม
มาที่ร้านแล้วมาซื้อรถเราเรามีบริการส่งให้เดี๋ยวเราคุยค่า ขนส่งกัน
ค่าขนส่งใช่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเจ๊ไม่ขาย
ไม่ขายค่ะ ขายอยู่ที่
เจ๊ให้ที่แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ขอสปอยอีกรอบนึงว่าสินค้าตัวไหนที่ราคาไม่ถึงหนึ่งแสนบาทนะคะทางร้านไม่ได้จัดส่งฟรีสามร้อยกิโลให้กับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าแต่คุณลูกค้าสามารถใช้บริการทางร้านได้
ได้ค่ะ
เรามาเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันทีหลัง
ใช่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แถม
มีบริการ
เป็นสองชุด
จะได้นอนไหมถ้าแถมเต็นท์ขนาดนั้นมันก็เต็นท์อยู่เบิดมือเบิดคืน
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่สาขาสาม กันเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่สาขาสามค่ะสวัสดีค่ะ ไป